สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ ขอให้สุขสันต์ชื่นบานทุกคนทั่วไทย
เงินทองไหลมาเทมาขอให้เทวาคุ้มครองป้องภัย
วันนี้ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่คนละใบสองใบ ชัยโยชัยโยชัยโยร่วมกันชัยโยรับพรปีใหม่
พืชไร่ให้ได้ราคา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่เศรษฐีเรือทอง และในสัปดาห์นี้ถือได้ว่าเป็นสัปดาห์แรกของการเริ่มต้นปีพุทธศักราช 2559 ค่ะ และในช่วงของย้อนรอยความศรัทธาในสัปดาห์นี้นะคะ ท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการผลิตรายการที่นี่เศรษฐีเรือทองนั้น ท่านพระครูประภัสธรรมทิน จึงมีคำอวยพรดีๆ ให้กับศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ในปีนี้นะคะ และท่านยังมาบอกถึงความสำคัญในเรื่องราวของพระปรกมงคลเศรษฐีการที่เปิดให้จองพระในวันที่ 13 มกราคม 2559 ซึ่งถือได้ว่าเป็นวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่แบนจันทสโร เหตุผลในการที่เปิดให้จองในวันนั้น ท่านกล่าวในที่สุดว่า
โอ้โห ตรงนี้สำคัญมากเลยคุณรัชดาสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าจริงๆแล้วหัวใจของพวกเราเนี่ยก็คือหลวงปู่ วันที่ 13เนี่ยคืองานหลวงปู่ เพราะฉะนั้น ลูกศิษย์ก็ จะเป็นศูนย์รวมใจเลยในวันนั้นศูนย์รวมใจของลูกศิษย์เลยเพราะฉะนั้นทุกคนจะมามากมายนักหนา มันก็สมกับที่คำที่หลวงปู่พูดอะ ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าบุคคลอนุญาต โอกาสอำนวยสถานที่เป็นใจเนี่ยทุกอย่างสำเร็จหมด บุคคลอนุญาตหมายความว่าไง ก็คือวันที่13เนี่ย ทุกคนยินยอมพร้อมใจมาร่วมงานกันหมดเลยเนี่ยเหมือนบุคคลทั้งหลายอนุญาตไม่มีใครขัดกันเลยเห็นไหมฮะเนี่ยคือบุคคลอนุญาตแล้วโอกาสอำนวย แล้วบางท่าเราไปเปิดวันอื่นเนี่ยเปิดจองเนี่ยโอกาสมันไม่อำนวยโยมก็มาไม่ได้แต่เพราะวันนั้นเป็นศูนย์รวมใจโอกาสมันอำนวยจริงๆเพราะทุกคนก็มุ่งหวังว่าจะมาทำบุญให้หลวงปู่ทดแทนคุณหลวงปู่แล้วก็มาเสียสละ ปัจจัยที่จะมาจองพระเนี่ยก็เพื่อ ที่จะได้ช่วยงานพุทธศาสนาต่อไปในการก่อสร้างในการศึกษาเล่าเรียนต่างๆเนี่ยมันพร้อมหมดเลยฮะเนี่ย โอกาสอำนวยและสถานที่เป็นใจ ใช่ไหมวัดผู้น้อยวันนั้นสถานที่ก็ พร้อมฟ้างขวางที่จอดรถอะไรแล้วก็ ช่วงนี้ก็พร้อมหมดเลยสถานที่ก็เป็นใจนะทุกอย่างแล้ววันนั้นก็มีทั้งลูกศิษย์ที่จะ นำอาหารมาเลี้ยง นำโรงทานมาเปิดมาเลี้ยงพระเลี้ยงโยมกันมากมายทั้งหลายวันนั้นนี่จะเป็นวันที่มันเป็นความสุขจริงๆฮะเนี่ยเพราะถึงได้บอกว่า เชื่อไหมว่า อาตมาเนี่ยบางทีนั่งเนี่ย ซึ้งใจนะนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีนึกถึงโยมเนี่ยเพราะยอมรับว่าลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองเนี่ย เป็นคนดีมาก กตัญญูรู้คุณที่สุดครับเพราะว่าที่อาตมาเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่ในวงการของคณะสงฆ์เนี่ยที่ได้ข่าวว่าวัดผู้น้อยช่วยเหลือสังคมต่างๆเนี่ย ช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ย จริงๆแล้วที่มันได้มาเนี่ยเราเองเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะไปเอามาจากไหนแล้ว ก็เพราะลูกศิษย์เนี่ยไม่ลืมคุณครูบาอาจารย์ มารับเรือเศรษฐีเรือทองหลวงปู่แบนไปแล้วก็เกิดความเจริญ พอความเจริญขึ้นมาแล้วคนน่ะ ก็นึกถึงคุณ ก็ย้อนกลับ มาทำบุญกลับเอาปัจจัยมาถวายทั้งที่อาตมาเนี่ยก็บอกเสมอว่าหาเงินมาได้ ให้แบ่งเป็น4ส่วนใช่ไหมในส่วนที่1นี่คำพูดของหลวงปู่นะท่านสอนอย่างนี้ตลอดลูกศิษย์ตั้งแต่ยุคต้นๆในส่วนที่1ให้เก็บไว้หาเงินให้ ได้ให้แบ่งเป็น4ส่วนในส่วนที่1เนี่ยให้เก็บไว้รักษาตัวเอง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะมนุษย์ทุกคนนะ ก็ย่อมเห็นตนนี้สำคัญ และถ้าเกิดว่าเรามีเงินรักษาตัวเองไม่เจ็บไม่ป่วยนะก็ลังใช้ ร่างกายเราเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมไปช่วยเหลือต่างๆได้เพราะบุญไม่ต้องทำด้วยเงินอย่างเดียวนี่ใช่ไหมเนี่ย พอร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ ไปตอบแทนคุณก็ได้เนี่ย หนึ่งเก็บไว้รักษาตัวเองเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยสองให้เลี้ยงดูบุตรภรรยาสามีให้อิ่มหนำสำราญเนี่ยสำคัญยิ่งเลย ไม่ใช่เงินเดือนหมื่นเนี่ยไปรับเงินเดือนมาปุ๊บ เลี้ยงเขาเลอะเทอะเปรอะประเรื่อยทางมาเลยไม่ได้มีความคิด พอมาถึงบ้านก็มาตบมาตีกันเนี่ยหลวงปู่ท่านสอนบอกว่าอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้ส่วนที่สองให้เลี้ยงดูบุตรภรรยาสามีสิโถฟจะมาพบมาเจอกันใช่ไหมฮะและส่วนที่สามท่านบอกให้เรานั้นตอบแทนคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดเรามาเนี่ยสำคัญยิ่งเลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเขาในวันนั้น ก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้ บุคคลใดที่ได้เลี้ยงบิดามารดาเนี่ยเหมือนทางสวรรค์ได้เปิดให้แล้วใช่ไหม และในส่วนที่4หลวงปู่ท่านก็สอนว่าให้แบ่งปันให้พุทธศาสนา แต่ในส่วนที่4เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลวงปู่ท่านก็พูดว่า บุญมันไม่ต้องทำด้วยเงินก็ได้ใช่ไหม คิดดีทำดีต่อพุทธศาสนา ก็เป็นบุญแล้วใช่ไหม เสร็จแล้ว แต่ด้วยวิสัยของชาวพุทธเนี่ยมันอดไม่ได้ที่จะต้องทำบุญเพราะฉะนั้นทำบุญเนี่ยมันต้องเกิดความศรัทธาก่อน ความเชื่อก่อนจึงจะทำบุญแต่หลวงปู่บอกว่าถ้าเกิดเรามีศรัทธาความเชื่ออย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่มันต้องเกิดปัญญาด้วย พอคนเรามีปัญญาแล้วมันรู้จักยั้งคิดควรจะทำเท่าไรทำมากทำน้อยเนี่ยมันก็มีสติใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยสำคัญยิ่งเลยเพราะนั้นก็อยากจะฝาก ลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองทุกท่านว่าการที่เราจะทำบุญ ก็ขอให้ ศรัทธานั้นน่ะมีอยู่แล้วแต่ขอให้เกิดปัญญาด้วยตรงนี้ขอฝากไว้ด้วยฮะจริงๆแล้วอาตมาจะพูดอยู่เสมอว่า วัดพุน้อยเกิดขึ้นได้ก็เพราะหลวงปู่ ในยุคต้นๆที่ท่านต้องมา ลำบาก สร้างวัดพุน้อยนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ ก็ให้ทุกคนลองคิดเถอะว่าถ้าเกิดว่าวันก่อนนู้นไม่มีหลวงปู่แล้ววันนี้มันจะมีพระครูประภัสธรรมทินไหม จะมีเจ้าอาวาสวัดพุน้อยไหมก็คงไม่มี ก็คงไม่มีพวกเราได้มานั่ง ร่วมพูดร่วมคุยกันหรือว่ามาสมโภชกันพระเนี่ยที่มาฉันอาหารอะไรด้วยกันเนี่ยถ้าไม่มีวันนั้นไม่มีหลวงปู่ในวันนั้นก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้ที่ได้มาเจอกันตรงนี้และสถานที่แห่งนี้เนี่ยวัดพุน้อยเนี่ย มันก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเพราะว่า ขุดตรงไหนก็พบแต่กระดูกคนโบราณพบแต่ลูกประปัดเนี่ย นะฮะเนี่ย เพราะนั้น โยมเดินวนไปที่วัด จะไปเห็นหัวกะโหลก บางคน กลัวบอกหลวงพ่อเอาผีมาไว้ทำไมบนนี้ เราจะไปตัดสินใจว่าเป็นผีไม่ได้เห็นกะโหลกเนี่ยบางทีเขาไปเกิดเป็นเทวดาเป็นเทพเป็นพรหมก็ไม่แน่ แต่อันนี้มันเป็น สิ่งที่เขาทิ้งไว้ก็คือร่างกายกระดูกเนี่ยฮะอยู่อย่างเงี้ยกะโหลกเนี่ยเห็นเนี่ย บางคนจะไปตัดสินใจว่าเป็นผีไม่ได้เหมือนเราเห็นคนนะฮะ คนนี้รูปร่างอย่างนี้ ทำอย่างนี้จะดีหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นึกถึงคำพูดที่หลวงปู่ท่านพูดว่า ยติเรือทำโกลน ยติโขนที่ยังไม่ได้แสดงยติแกงที่ยังไม่ได้กิน นี่สำคัญยิ่งเลยบางทีเราเห็นเขาทำเรือเนี่ยลำนี้มันไม่สวยเลยนะเนี่ย มันยังไม่เสร็จไปติไม่ได้ พอเสร็จมาแล้วโอ้โหงดงามสวยงามมากนี่เขาบอกยติเรือทำโกลน และยติโขนที่ยังไม่ได้แสดงเนี่ยบางทีเห็นลิเกโขนหนังมาตั้งฉากเนี่ย ดูมันเก่าๆหรือเกินซ้อมซ้อฉากก็ไม่สวยงามแต่พอเล่นเขาจริงๆโอ้โหเนื้อหาสาระที่เราได้ดูนั้นมันเกิดประโยชน์บางทีมันเป็นสติที่ให้เราได้คิดใช่ไหมฮะเนี่ย เขาบอกว่ายติเรือทำโกลนยติโขนที่ยังไม่ได้แสดง แล้วยติแกงที่ยังไม่ได้กินเราไปนั่งในโต๊ะกับข้าวเนี่ย หลวงปู่ท่านก็สอนว่าเรายังไม่ได้ฉันเนี่ยให้ดูก่อนว่า จะกินหรือจะฉันเนี่ย ให้ดูด้วยตาให้อิ่มก่อน อิ่มตาแล้วค่อยอิ่มท้องบางทีเราก็ไปตินะแกงถ้วยนี้มันจะอร่อยหรือมันโน่นนี่แต่พอไปกินเขาจริงๆแหม รสชาติมันอร่อยเหลือเกินวันนี้อย่าติเรือทำโกนอย่าติโคนที่ยังไม่ได้แสดงอย่าติแกงที่ยังไม่ได้กินเนี่ยทุกอย่างยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องการเวลาพิสูจน์ ตรงนี้สำคัญก็ขอฝากไว้นะครับ อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่มาพูดว่าลพบุรีเนี่ยมันเป็น เมืองโบราณนะมีอะไรก็จะเป็น ของโบราณขุดได้ตรงโน้นขุดพบตรงนี้อะไรมาเนี่ยตั้งแต่สมัยขอมใช่ไหมสมัยเขมรเนี่ยนะ แต่เรื่องนี้อาตมาไม่ได้จะ ไม่ค่อยเก่งเหมือนพี่แอ๊กพี่แอ๊กก็จะเก่งมากเรื่องนี้แกศึกษาประวัติมากนะแต่ว่าเราเองนั้นน่ะมีความศรัทธาในพระนาคปก มีความศรัทธาในพระนาคปกแล้วก็ลพบุรีเราก็ มีพระนาคปกใช่ไหม
เป็นประจำจังหวัด
ประจำจังหวัดแล้วก็ พุทธศิลป์นั้นก็สวยงามมากนะและตอนนี้ที่พี่แอดจะออกแบบมาก็สวยงามอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นพอมาเห็นแล้วเนี่ย มันมีความภูมิใจที่ได้ทำตรงนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความภูมิใจมากกว่าที่จะเป็นประวัติของวัดผู้น้อยนะแล้วก็การทำครั้งนี้พิธีปลุกเสกพิธีอะไรเนี่ยสมบูรณ์แบบมากอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ว่าหลวงพ่อสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์เนี่ยผู้ปฏิบัติหน้าที่สังฆราชเนี่ยท่านมาจุดเทียนชัยให้ด้วยตรงนี้
ถือเป็นมงคล
อ๋อเป็นมงคลมากเลยเพราะว่าน่าเชื่อว่า ทุกคนนะ ถ้าได้มาเห็นพิธีหรือว่าได้ดู ทุกคนต้องอยากเป็นเจ้าของนะ แล้วก็คิดว่าความเป็นมงคลเนี่ยมากมายนักหนาเลยตรงนี้ แล้วก็มีต้อง6พิมพ์ด้วยกันนะเป็นมเหสวนด้วย ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกว่า คำว่า หัวกลับมาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้กลับจากร้ายกลายเป็นดีนะฮะทำอะไรก็จะเกิดแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปริศนาธรรมก็เหมือนคนไง คนเราเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ว่าจะดีมาตลอดไปใช่ไหม ไม่มีใครที่ดีตลอดไปทุกคนเคยผิด เคย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าผิดแล้วผิดอีกเนี่ยแต่ถ้าเรากลับมาให้ดีเนี่ยใช่ไหมกลับจากร้ายกลายเป็นดีนะฮะ ก็เหมือนอาตมานี่ก็ไม่ใช่ดีนะก่อนจะบวชมาก็แก่นพอสมควรแล้วก็แก่นจันเลยไม่ใช่แก่นธรรมดาแต่พอเรามาบวชก็มาเห็นแล้วมีครูบาอาจารย์ที่เราได้ศึกษา แล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเห็นปฏิปทาของท่านเนี่ยก็ทำให้เรานั้น จากร้ายก็กลับกลายมาเป็นดีได้
ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เพราะฉะนั้น พระรุ่นนี้ถือว่ามีความหมายมาก
โอ้โหมากเลยมันเป็นคติธรรมได้ดีมากเลย
ค่ะค่ะ
มเหสวนวรมันใช่ไหม
ว่าสถานที่เราเนี่ยเป็นสถานที่เก่าแก่แล้วการจัดสร้างก็เป็นสมัยของทวาราวดี
ทวารวดีใช่ฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะพี่แอดก็ค้นประวัติศาสตร์มาสร้างเลยต้องบอก
จริงๆอย่างที่แกพูดอะว่า
สมัยของที่ ลพบุรียังเป็นรัฐที่มีอิสรภาพนะฮะเป็นตัวของตัวเองนะครับ
ค่ะเป็น
คือพระนาคปกเนี่ยเป็นสไตล์ที่ดั้งเดิมที่ของทางเขมรนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ของทางเขมรหรอกคือเป็นพุทธทางมหายานซึ่งเข้ามาในดินแดนนี้ก่อนนะครับส่วนใหญ่ก็
ค่ะ ค่ะ
จะนิยมพระนาคปกแล้วก็เป็นพระเมืองลพบุรีด้วยเป็นสัญลักษณ์แต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นพระนารายณ์นะครับซึ่งเป็นลักษณะของ
อืม มันก็ ค่ะ
จำลองจากมเหสวนมาเป็นสองด้าน
อืมเอาละ
นะครับซึ่งก็เหมือนกับว่าเช่าองค์เดียวได้สององค์
ได้สององค์ เลย two in one นะคะ
2 in 1 เลยนะครับ มีสโลแกนว่าพุทธค้ำ
ค่ะ
พระพราหมณ์คูณนะฮะก็คือด้านหนึ่งเป็นพระนารายณ์ด้านหนึ่งเป็นพระพุทธ
อ๋อ ค่ะ
พุทธค้ำพราหมณ์คูณหนุนมั่งมีเป็นเศรษฐีเรือทองซึ่งมาเข้า กับสโลแกนของวัดอยู่แล้ว
ของวัดด้วยนะคะเอาวันนี้ถือได้ว่าคุณผู้ชมค่ะถ้าใครที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ยอย่างที่บอกแล้วค่ะจุดประสงค์ของเราแล้วก็จุดมุ่งหวังจริงๆของพระอาจารย์ก็ต้องการจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้สมบูรณ์แบบนะคะดังคำที่ท่านเคยพูดไว้แล้วแล้ววันนี้พี่แอดก็ให้เกียรติมาพูดคุยอีกแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็พระอาจารย์มีอะไรจะฝากบอกในช่วงนี้
ก็คงจะต้อง ฝากบอกว่าการสร้างพระครั้งนี้ก็วันที่ 13นะพี่นาทีที่เราตกลงกันว่าจะ
13 มกราครับ
เปิดจองเป็นครั้งแรก
เปิดตัวและเปิดจองครับ
เปิดจองวันนั้นก็จะมี
ค่ะ
เกจิต่างๆที่ได้นิมนต์มาทุกครั้งในวันที่ 13 แต่ปีนี้พิเศษ คือทุกครั้งเราปลุกเสกเรือทองคำบ้างอะไรบ้างที่เราสร้างมาเพื่อจะให้ลูกศิษย์เนี่ย เอาไป กราบไหว้บูชา
ค่ะ
แล้วก็เพื่อจะได้นำปัจจัยที่ได้มาเนี่ย เอาไป บูรณะปฏิสังขรณ์หรือการสร้างใหม่ๆก็ดีอะไรก็ดีหรือช่วยเหลือสังคมต่างๆอะไรก็ดีเนี่ยที่เราได้รู้ได้เห็นว่า คณะกรรมการวัดผู้น้อยหรือว่ามูลนิธิเศรษฐีเรือทองเนี่ยได้ช่วยเหลือสังคมต่างๆเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ช่วยมากจนเกินไป เราก็ทำตามอัตภาพนะทำตามเราไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนไม่ได้รังแกตัวเองทำบุญแล้วไม่ได้รังแกตัวเองนะเพราะเหมือนที่หลวงปู่ได้สอนไว้เนี่ยตรงนี้สำคัญทีนี้พอ ก็คิดว่าจะเอาไว้แจกงานลูกสาวก็ เขาก็เลยคิดว่าเอาละตรงนี้แหละมาปลุกเสกตรงนี้เลยก็คือมันปลกพอปลกแล้วก็บอกว่า ปลกมงคลเศรษฐีเพราะว่าวัดผู้น้อยในเศรษฐีเรือทองมันก็เป็นอะไรที่คล้องจองกันนะเหมือนบุคคลอนุญาตโอกาสอำนวยสถานที่เป็นใจ
ค่ะ
ทุกอย่างมันลื่นหมดเลยฮะใครมีลูกหลานที่เก๊ๆก็เช่าไป
ค่ะ
บอกเนี่ยดูที่เนี่ย
ค่ะ
มเหสวนเนี่ย
ค่ะ
หัวทำไมถึงได้กลับก็เล่าคติธรรมให้ลูกหลานฟังได้ว่าเนี่ยก็กลับจากร้ายกลายเป็นดีไงเองเคยทำตัวไม่ดีก็กลับมาทำความดีซะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยบางทีมันเป็นสติให้ได้คิดก็เข้าผนวกเข้ากันกับว่า ร้ายกลับกลายเป็นดีนั่นเองใช่ไหม
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีไว้
ใช่ไหม ต้องมีไว้
ต้องมีไว้อัน
พูดไปพูดมาก็วกเข้าตรงนี้อีกแล้วนะ
<laughs>
ทำพระครั้งนี้
ค่ะส่วนราคาแพงไหมคะ
ไม่ฮะเนื้อทองแดงนี่ก็อยู่ที่199มั้งฮะ
อืมค่ะ
เนื้อฝาบาทนี้รู้สึกว่า300 บาท299เนี่ยตอนนี้ฮะแล้วก็ตั้งแต่ มีระดับขึ้นไปตั้งแต่เนื้อทองคำ
ค่ะค่ะ
เนื้อทองคำนี้ก็เราใช้ทองคำหนัก1 บาทนะฮะ
อืมค่ะ
1 บาท
ค่ะกำลัง
มีกำลังได้ตรงไหนก็เอาตรงนั้นนะฮะก็เหมือนที่คำพูดที่เขาบอกว่า
ตรงนั้นค่ะค่ะ
ถ้ามองต่ำแล้วเราจะเหลือ
ค่ะ
ถ้ามองเหนือแล้วมันจะขาดนะ
ค่ะ
บางทีเขาไปเช่าพระทองคำแต่เรา ไปไม่ถึงก็อย่าไปมองเขา
ค่ะ
มองที่มันต่ำๆไว้แล้วเราจะดูรู้สึกว่าเรามีค่าเหมือนเราเหลือ
เพราะยังไง
แต่ถ้ามองเหนือปุ๊บมันขาดทันทีใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมีหลาย step ให้เลือกนะ
ค่ะนะ
แต่ว่าพระนั้นก็ปลุกเสกเหมือนกันเท่ากันใช้เวลาเหมือนกัน
หัวกลับเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าคนละเนื้อเท่านั้นเองก็ขึ้นอยู่วัสดุที่ทำนะวัตถุมงคลที่ทำมวลสารที่ทำก็อันเดียวกันหมดเลยพระปลุกเสกก็เกจิ
ค่ะ อืม ค่ะ
คนเดียวกันจุดเทียนชัยก็ หลวงพ่อสมเด็จเหมือนกัน
นั่นคือสิ่งที่
และผู้สร้างก็คนเดียวกันพี่แอดและผู้ออกแบบ
ค่ะ
อาตมาเป็นดำเนินการสร้างก็คนคนเดียวกันหมดคือหมายถึงทุกอย่างแล้วเนี่ยก็ อันเดียวกันนั่นเองแต่ว่าต่างกันที่
อันเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ
เนื้อหาสาระของแต่ละองค์แต่ละรุ่นท่านเองเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คำพูดนี้ก็จำไว้ได้เลยว่า มองต่ำแล้วเราก็เหลือ
ค่ะ
ถ้ามองเหนือแล้วเราก็ขาด
อืมค่ะค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอาความเป็นมงคลกลับไปแล้วกันจะเนื้อไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
ร้ายต้องกลับกลายเป็นดีแน่นอนในครั้งนี้
ค่ะปกปักรักษา
ใช่ปกปักรักษาดูแลคุ้มครองกิจการให้เจริญรุ่งเรืองเนี่ยแล้วพระชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้แพงเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้
อืมค่ะ
เอาพูดถึงปีใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ขออวยพรเรื่องปีใหม่สักนิด
อืมค่ะ
คือเป็นพระที่พูดไม่เป็นพูดไม่เก่งอวยพรก็ไม่เป็นนะแต่อยากจะเตือนสตินั่นเองว่า อย่าหลงละเลงดีใจ ที่เราได้พบกับปีใหม่นะ เพราะว่าปีเก่านั้นนะมีบุญคุณกับเราเหลือเกิน สิ่งที่เราผิดพลาดสิ่งที่เราสมหวังก็ได้มาจากปีเก่าทั้งนั้นเลย เนี่ยของที่เราเห็นอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันได้มาจากปีเก่าทั้งนั้นแหละ แต่เราเองนะมาต้อนรับปีใหม่มาชื่นใจกับปีใหม่เพราะนั้นขอเตือนว่า อย่าหลงละเลงกับปีใหม่ให้มากเกินไป
ค่ะ
ปีเก่าก็เหมือนครูที่สอนใจเราทั้งหมดเลย อย่าลืมบุญคุณปีเก่า
ค่ะ
และก็ต้อนรับปีใหม่ให้ชื่นใจ
ค่ะ
เดินทางก็ อย่าประมาท ครอบครัวนั้นสำคัญยิ่งเพราะฉะนั้นจะไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ กันพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นห่วงฮะเพราะว่า เป็นพระเนี่ยก็ เห็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย ก็อยากจะให้มีแต่ความปลอดภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเท่านั้นเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนนั้น มีสติให้มาก เตือนใจตัวเองให้มาก แล้วสรุปอีกคำหนึ่งว่า อย่าลืมบุญคุณปีเก่า ขอฝากไว้ด้วยฮะ ขออนุโมทนา
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ก็ถือได้ว่าท่านได้ฟังท่านพระครูประภัสธรรมทินกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่วัดผู้น้อยของเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับการเริ่มต้นปีพุทธศักราช 2559 ที่สาธุชนคนดีทั้งหลายนั้นจะได้มาที่วัดผู้น้อยของเราโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองนั้นก็จะได้มาร่วมบุญกันอย่างสุขใจเลยทีเดียวนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับงานบุญดีๆและที่สำคัญวันที่สำคัญสำหรับพวกเรานั่นก็คือวันที่ 13 มกราคม 2559 เป็นวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่แบนจันทสโลด้วยแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเปิดให้จองพระปรกมงคลเศรษฐีซึ่งถือได้ว่าใครมีพระรุ่นนี้ไว้จะเป็นพระที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เราจะนำไปเล่าขานให้กับลูกหลานได้ฟังกันสืบต่อไปด้วยและคุณผู้ชมก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวดาจะนำเสนอเรื่องราวให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับรู้รับทราบกันอย่างละเอียดเลยทีเดียวเพราะถือได้ว่าพี่แอดคาราบาวนั้นนะคะก็ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยมาเล่าขานให้กับพวกเราได้ทราบกันคุณผู้ชมก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆนะคะซึ่งถือได้ว่าวัดผู้น้อยของเราเนี่ยเป็นดินแดนในยุคสมัยของทวารวดีเพราะทางวัดได้ขุดพบโครงกระดูกแล้วก็ยังมีหม้อไหลูกปัดให้พวกเรานั้นได้ดูซึ่งจะจัดแสดงขึ้นหลังจากที่มูลนิธิเศรษฐีเรือทองนั้นเสร็จสิ้นลงค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันนะคะ